เป็นอะไรบอกแม่ทีแม่ทำข้าวให้กินแล้ว น้องอย่างงอแงสิลูก เข้าใจไหมครับ ไหน ไปกินข้าวตรงไหน ฮะ ข้าวแม่ทำให้แล้ว ไม่ต้องงอนสิลูก งอนทำไม ฮะ ฮะ งอนทำไมลูก หนูจะงอนทำไม ไม่งอน เป็นผู้ชายต้องหนักแน่นสิลูก โอ้จะไม่ให้แม่ว่าไม่ได้ลูก นะ หนูกัดชุดชู่เนี่ย ทีหลังไม่ให้ทำนะคะ พอว่าแม่บอกโกรธแม่ ไม่ยอมกินข้าว ดูทำ นอนหน้างอเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง ไปกินข้าวค่ะ ถึงเวลาก็ต้องกินข้าวสิคะ เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องงอนค่ะ ไม่ต้องงอน เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะ นะคะ เชิญค่ะ โต๊ะอาหารหนูเลยค่ะ แน่ ไปสิคะ งอนค่ะพี่น้อง เพิ่นงอน เพิ่นกัดกระดาษชู่ๆแม่ดุเพิ่น เพิ่นก็งอน บาดนี้พี่น้อง ลูกชายฉันงอนพู้นน่ะพู้นน่ะ เพิ่นบ่สนเลย เพิ่นงอนค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ให้ดุให้ว่าเหรอคะพู้นน่ะพี่น้องเพิ่นแกล้งหลับป่านนี้ตาตูบลงไปแล้วพู้นน่ะพู้นน่ะพี่น้อง เบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งบ่อยากอายติพู้นน่ะพู้นน่ะ แกล้งนอนหลับเด้พี่น้องพู้นน่ะเฮ้ย จึ๊กกึยจึ๊กกึยจึ๊กกึย แม่กลัวมันเราจะไม่สบายนั่นดอก เพราะว่ากระดาษทิชชู่เผื่อไปกินไปกลืนน่ะนะ เข้าใจกันมั่งสิคะ เพราะว่าแม่ห่วงหนูไง ปกติเธอจะกินข้าวแล้วค่ะ พอทำข้าวให้เธอไม่มองเลยค่ะ เธองอนค่ะ นี่ค่ะคืออาการงอนของเธอนะคะ นี่ค่ะ เธอจะซุกอยู่อย่างนี้เห็นไหมคะ นั่นน่ะ นั่นน่ะค่ะ ดูคนขี้งอนนะคะ ดูคนขี้งอนสิคะ ดูคนที่ขี้งอนสิคะ ต้องมีเหตุผลนะคะ อยู่ด้วยกันต้องมีเหตุผลนะคะ เข้าใจนะคะ เข้าใจแม่นะคะ อยู่ด้วยกันต้องมีเหตุผลค่ะ นะลูกนะ มึงพี่น้องเพิ่นงอนติล่ะ งอนอย่างคักเลยพุ่น พุ่น โอ้ยออดปอดเอ้ยไม่กอกลงจักบาทมึงเด้เอาไม่กอกลง หัวจักบาทมึงเด้พี่น้อง โอ้ยเอาเอาเอางอนอยู่จังซั่นละบาทนี่เอาอ่ะ เห็นบ่ เว้าให้เพิ่นเพิ่นเครียดพี่น้องเบิ่งพุ่น ผู้เทื่อเพิ่นบ่ได้นิ่งจังซี่เด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้ย ไม่กอกลงหัวจักบาทมึงนะ เอ้ย ผู้บ่าวขี้งอน